นอน เธออยู่ในนั้น คงเหลือได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันก่อนยามลมลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคย
เดี๋ยวผมสอนเล่นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเล่นง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำเผื่อคนเพิ่งจะจับ เปียโนหรือคีย์บอร์ดเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะได้เล่นได้ด้วยนะครับ วิธีเล่นนะครับ ก็เราดูลิ่มนะครับ มีสีขาวกับมีสีดำนะครับ ลิ่มกดนะครับ สังเกตสีดำนะครับ มี 2 แล้วก็มี 3 มี 2 ก็มี 3 มี 2 ก็มี 3 นะครับ ดูที่ 3 ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือตัว A นะครับ นี่คือตัว A นะฮะ A นะครับ นะครับ ทีนี้ให้เราฝึกกด A ก่อนนะครับ 3 ลิ่ม นี่คือ A นะครับ ฝึกกด A ก่อน จำ A ได้ก่อน 1 ตัวนะครับ ทีนี้ step ที่ 2 ครับ ท่องพยัญชนะภาษาอังกฤษ A B C D E F G นะครับ เอาแค่ตัว G พอนะครับ ไม่ต้อง S I J K L ไม่ต้องแล้วนะครับ A B C D E F G A B C D E F G นะครับ ท่องเป็นวงกลมให้ได้ ท่องให้ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ตั้ง A นะครับ A นี่ก็ท่องเลยครับ A B C D E F G A B C D E F G A นะครับ ถึง G กลับมาเริ่ม A ใหม่นะครับ A B C D E F G A B C D E F G A ท่องไปเรื่อยจนครบนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอจำแค่ 4 โน้ตพอก็คือ A C F G นะครับ C นะครับ สังเกต 2 ลิ่มนะครับ นี่คือ C นะเห็นไหม ใช้ไอ้ลิ่มสีดำเนี่ยเป็นตัวช่วยในการจำนะครับ อย่างเช่น 2 ลิ่มนี่คือ C นะครับ 2 ลิ่มนี่คือ C 2 ลิ่มตรงนี้คือ C นะ 2 ลิ่มตรงนี้คือ C อะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้คอร์ดที่ใช้ในเพลงนี้จะมีคอร์ด C A minor F แล้วก็ G นะครับ เพราะฉะนั้น C คือคอร์ดแรกที่กดนะครับ C นะฮะจำ C ก่อนเลย C นะครับ ตัวนี้ก็ได้ C ต่อไป A นะครับ A minor เรากดตัว A ตัวนี้นะครับ แล้วก็ F แล้วก็ G นะครับ 4 ตัวจำก่อนนะครับ C A F G ต่อไปการกดคอร์ดนะครับ เริ่มต้นด้วยคอร์ด C นะครับ ผมจะกดประมาณกลางๆนะครับ กลางเครื่องนะครับ ถ้าสูงไปก็จะแหลมไปนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับ การกดคอร์ดเนี่ยเราจะกด 1 ลิ่มเว้น 1 ลิ่มนะครับ 1 ลิ่มเว้น 1 ลิ่มก็กดตัวนี้ เว้น 1 ลิ่มก็กดตัวนี้นะครับ1 3 5 1 2 3 4 5 1 3 5นะครับ วางนี่อย่างนี้โป้งกลางก้อย 1 3 5ชื่อคอร์ดอยู่ที่นิ้วโป้งนะนี่คือตัว C ก็คอร์ด C ตัวต่อไปนะครับให้ A เป็น 1 1 2 3 4 5 1 3 5นะครับ ตัวเป็นตัว นะครับตัวนี้เราจะได้คอร์ด A minor นะครับเป็นคอร์ดประเภท minor นะครับชื่อคอร์ดคือตัวนี้คือตัว A นะครับ A minor ต่อไปก็ F นะครับก็เราบล็อกนี่ ขยับนิ้วเลยครับนิ้วมันเป็นบล็อกอยู่แล้ว C ขยับมาแข็งๆนะ ลง A minor ทันทีนะครับต่อไปขยับนิ้วโป้งมา F F ทันทีขยับมาเป็น G นะครับมันก็จะลง1 3 5หรือตัวเว้นตัวนะครับ ทีนี้ริมเนี่ยมันเท่ากันทุกริมเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้านิ้วเราบล็อกไม่ขยับเนี่ย มันก็จะลงพอดีเลยนะ C เลื่อนมานะครับนิ้วอย่าให้ขยับนะครับ ขยับมาทั้งมือ A minor ขยับมาทั้งมือ F ขยับมาทั้งมือ G นะครับโอเคเบื้องต้นฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับฝึกเคาะคอร์ดละ4ครั้ง1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1นะครับ กดให้ทั้ง3เสียงลงเป็นตึงแล้วเป็นเสียงเดียวนะครับ โอเคทีนี้เราจะใส่มือซ้ายเข้าไปด้วยนะครับมือซ้ายจะเป็นเล่นเสียงเบสนะต่ำๆก็ คอร์ด C ก็กดเบส C นะครับเราจะกดให้ต่ำสุดก็ได้ นะมันจะได้กว้างขึ้นนะครับ โอเคกดตัวนี้ก่อนนะครับ C มือซ้ายเนี่ยนะครับกดแค่ตัวที่1อย่างเดียวนะครับกดแค่จังหวะที่1ตัวเดียวแล้วทิ้งยาวไป4จังหวะเลย มือขวาเนี่ยกดทั้ง4จังหวะอย่างนี้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ลองเปลี่ยนคอร์ดบ้าง1 2 3 4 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 1 2 3 4นะครับอย่าลืมนิ้วก้อยต้องกดแช่ไว้จนครบ1ห้องหรือ4จังหวะนะครับ4จังหวะก็คือ1ห้องนะครับโอเคซ้อมอย่างนี้ก่อนนะครับให้เราซ้อมคอร์ดละ2รอบก็ได้นะ2ห้องนะครับ ซ้อมให้เสร็จให้ได้แล้วก็เรียนต่อนะครับ ทีนี้ มือซ้ายเราเพิ่มรายละเอียดนิดนึงของมือซ้ายนะครับ อย่างเช่น จังหวะนับ1ให้เรานับเป็น1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และนะครับมี8ตัวเพิ่มรายละเอียดมือซ้ายเข้ามานะครับก็ มีตัว5มาด้วย8มาด้วย นี่1นะ1 5 8นะครับตัวเลขคืออะไรตัวเลขคือ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 5 8 นี่คือตัวชื่อคอร์ดนะครับ ตัวแม่ของมันตัว root นะครับ ต่อไป A ก็ให้นิ้วก้อยเป็นตัว root ตัวที่ 1 ก็ 1 5 8 ของ A นะครับ 1 2 3 4 5 1 5 8 F ก็ 1 5 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 5 8 นะครับ นับเลขธรรมดา นับสีขาวธรรมดา ที่ถ้าเราสังเกตเนี่ย เราแค่ เกร็งนิ้วให้อยู่ระยะเท่าเดิมนะครับ แต่นิ้วกว้างขึ้นหรือแคบลงนะครับ มันก็จะได้ ตำแหน่งเดิมตลอดนะฮะ นะครับเกร็งไว้ นะครับ ฝึก นะครับนี่ฝึกนี้ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ในเพลงนี้เขาจะเล่นตำแหน่งที่ 1 และ 3 นะครับ มือขวาได้นับ 1 2 3 4 หรือนับเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 กดแค่ ตัว 1 2 3 4 ธรรมดา ตัวแรกไม่ต้องกดนะครับ แค่นับไปก่อน 1 และ 2 และ 3 และ 4 และต่อไปนะครับ ใส่มือซ้ายเข้าไปด้วยนะครับ มือซ้ายนิ้วก้อยกดที่ 1 นะครับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ ต่อไปนะครับนิ้วชี้เล่นและ นิ้วโป้งตัวนี้เล่น 3 ตำแหน่งที่ 1 และ 3 นะครับ 1 และ 2 และ 3 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 จังหวะ3เนี่ยมันซ้ำกันนะครับนิ้วโป้งมันซ้ำกันเราก็ ใช้แค่มือขวากดไปเลยนะครับมือซ้ายไม่ต้องกดก็ได้ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ นะครับหรือถ้าเกิดอยากกดนิ้วด้วยก็ต้องขยายเลนส์ออกมาให้มันกว้างขึ้นนะครับก็อยู่ที่ว่า เครื่องของเรามีเลนส์ความกว้างของริมมากน้อยแค่ไหนนะครับคอร์ดได้ถ้าเกิน ครึ่งไปเยอะเนี่ยมันก็จะแหลมไปนะครับเนี่ย อันนี้คือแหลมไปหน่อยหนึ่งสำหรับการกดคอร์ดนะครับประมาณนี้ยังได้อยู่นะก็นี้ก็ได้ 1 และ 2 และ 3 และ 4 นะครับ นี่คือการเล่นแบบ2มือในเบื้องต้นนะครับ
ลมลม ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตา
ทีนี้ผมรู้สึกว่าคีย์นี้มันสูงไปสำหรับผมร้องนะครับผมขออนุญาต transpose นะครับผมกดที่ transpose นะครับผมลบมาลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ผมลบ4เลย คีย์จะต่ำลงมาอีก4 step นะครับหรือว่า4ลิ่มนั่นเองนะครับ แต่เราจะเล่นคอร์ดเหมือนเดิมคอร์ดคีย์เดิมนะครับแต่เครื่องมันจะทดเสียงอัตโนมัตินะครับ ลมหาวันนี้ก่อน
ลมอ่อน ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำ
นะครับถ้าเล่นง่ายสุดเนี่ยก็คือ เอาแค่มือขวาก่อนนั่นคือง่ายสุดแล้วนะครับ เล่นแค่จังหวะที่1ของห้องนะครับ1ห้องมี4จังหวะเคาะนะครับเล่นแค่จังหวะที่1อย่างเดียวนะครับ ก็คือดีดตรงหัวห้องนั่นเองนะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหล ริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
คอร์ด C อยู่บนคำว่าลมนะครับเพราะฉะนั้น ร้องคำว่าลมพร้อมกับลงคอร์ด C จังหวะที่1เลยนะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา
นี่คือ1ห้องแล้วครบ4จังหวะแล้วนะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา
ต่อไปน้ำก็เป็น ห้องที่2ของ C นะครับห้องซ้ำ C ก็ ย้ำอีกทีหนึ่ง
น้ำตาก็ไหล ริน
ครบแล้ว2ห้องต่อไปก็คอร์ดใหม่ห้องใหม่ A minor ตรงคำว่าเหลือ
เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ
คลุ้งคลุ้งก็คือเริ่ม1ใหม่ของห้อง ของ A minor นะครับ ห้องซ้ำของ A minor นั่นเองนะฮะ
คลุ้งไปกับความเหงา
โอเคเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหล รินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
ฝันก็ลง จังหวะที่1ของห้องต่อไปนะครับที่ฝัน นะครับ เราพอจะจับทางได้นะครับ ง่ายสุดเลยก็คือว่าดูว่าคอร์ดมันอยู่บนหัวคำไหนก็เปลี่ยนคำนั้นแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ถึง ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนคอร์ดก็เล่นคอร์ดเดิมไปจนกว่ามันจะถึงว่าคอร์ดใหม่อยู่คำไหนก็เปลี่ยนคำนั้นนะครับประมาณนั้นเองนะครับทีนี้ สายที่2ก็ลองใส่มือซ้ายเข้าไปด้วยใส่เบสเข้าไปด้วยนะครับใส่แค่นิ้วก้อยตัวเดียวก่อนก็ได้ กดไปพร้อมกันนะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำ
นะครับอย่าลืมจังหวะที่1ต้องลงเบสนะครับเพราะฉะนั้นน้ำไม่ต้องลงเบสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้ำตาก็ไห ริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน
ต่อไปนะครับ ยากขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ
ลมอ่อนพัดโชย
นะครับพัดโชยนะครับ1 5 8มือซ้ายนะครับ1 5 8นะครับตัวที่1ตัวที่5แล้วก็ตัวที่8นะครับ การฝึกเล่นมือซ้ายนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 5 8ต่อไปคอร์ด A ก็1 5 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนับตามริมไปเลยนะครับ1 5 8นะต่อไปก็ F ก็เนี่ยบล็อกมือแข็งๆยกไปเลย ก็ลง1 5 8 G 1 5 8นะครับมือให้แข็งเลยนะครับ อันมือซ้ายเนี่ยเราแค่ตำแหน่งระยะเนี่ยให้เป๊ะอย่าให้ยืดอย่าให้แคบออกนะครับแค่นั้นเองนะเพราะริมมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝึก1 5 8นะครับ1 5 8นะครับมือซ้ายเล่นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะอยู่ตำแหน่งของจังหวะที่1และ2และ3นะครับ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ นะครับ1และ2และ3และ3นะครับซึ่งมันจะตรงกับคำร้องที่ว่า
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหล
ก็ไหล นะมันจะมีคำร้องที่ตรงกับมันอยู่นะครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหล ริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ
กลิ่นหัวนะครับ
เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอม รันจวนชวนให้ฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์
F ห้องเดียวห้องเดียวตรงนี้ F เล่นห้องเดียวนะครับแล้วก็ไป F เลยนะ
เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจถนอม เธออยู่ใน นั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
โซโล่ ก็ นะครับอันนี้คือการเล่นที่มันก็มีความยากไล่ขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นนะครับ